สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะ
โอ้ยแม่ก็ซีเรียสไป
แม่สวยสกลนครค่ะ นะคะ วันนี้คุณแม่ได้ลงคลิปสองคลิปแล้วนะคะ ลงคลิปสองคลิปแล้วท่านใดเข้าไปดูจะเห็นคลิปคุณแม่นะคะ คุณแม่ลงเสื้อจิรดานะคะ เสื้อจิรดาของคุณแม่เนี่ย คุณแม่ขายพันเก้าหน้าร้าน ลดได้ก็พันแปดนะคะ แต่วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยมีหลายสีหลายแบบนะคะ ถ้าท่านใดได้เข้าไปดูนะคะ เลือกเลยนะคะ เอฟ แล้วโทรหาแม่สวยเลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด นะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ แล้วก็คลิปที่สองนะคะ เป็นคลิป อ่า กระโปรงลดราคาค่ะ จากราคาพันแปดร้อยนะคะ คุณแม่โปรโมชั่นอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ท่านรีบเข้าไปดูเลยนะคะ แล้วรีบเข้าไป เอฟ เลยนะคะ ท่านจะได้สินค้าราคาถูกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณแม่กำลังแม่สวยพาแซบอยู่นะคะ กินข้าวเสร็จคุณแม่ก็จะไปจัดของให้กับ เอฟ ซี นะที่ เอฟ สินค้ามา เราก็จะคิดเงินแล้วก็จะส่งของวันนี้เลยนะคะ จะส่งของวันนี้เลยนะคะ วันนี้ตอนเย็นๆถ้าคุณแม่มีพลังก็จะไลฟ์สดนะคะ ถ้าไม่มีพลังก็จะลงคลิปนะคะ แม่สวยพาแซบวันนี้คุณแม่กินข้าว เขาเรียกว่าสังคลี สังคลีคืออย่างค่ะ เขามาจากวัดเนาะ เขาเรียกว่าสังคลี มีคนเอาข้าวมาให้นะคะ มีซุปหน่อไม้ค่ะ มีซุปหน่อไม้คุณแม่เป็นคนกินง่าย แล้วก็มีส้มตำอร่อยมากนะคะ มาจากวัดนะคะ เรือพระทานมาอย่างนั้นเองนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ ก็มีผัดเห็ดหูหนู ใส่เครื่องในไก่นะคะ มีคนเอามาให้จากวัดด้วยค่ะ เป็นสังคลีวัดเนาะมือนี้เนาะเขาจะบอกว่าอยู่ในวัดเหลือเยอะนึกถึงแม่สวยรักแม่สวย ก็เลยเอากับข้าวเหลือวัดมาให้คุณแม่ทาน คุณแม่ก็ทานค่ะไม่เป็นไร อันนี้อะไรนี่ไข่ปลา
หมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาด้วยนะคะ โอ้กินข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ อาหารหลักร้านคุณแม่ก็คือปลาแดกปลาแดกทอดนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่สวยพาแซบนะคะ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ กินข้าวเสร็จก็จะไปเร่งจัดของนะคะ จัดของท่านใดสนใจอะไรชอบอะไรนะคะโทรหาแม่สวยเลยนะคะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ